อ่ะไปดูหน้างานกันครับผมหลังจากที่เมื่อกี้มือไปโดนตัว ปิดดับ นะครับตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าปุ่มกดปิดเครื่องนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องดับไปเลย นี่เดี๋ยวตามติดใหม่ ขึ้นยากเหลือเกิน ก็ วิ่งไม่ยากนะครับวิ่งง่ายๆ อ่าระยะทางก็สูสีกันนะ พอๆกับตอนที่วิ่งอ่า วิ่งจาก อ่า บ่อโทหนึ่งนะ วิ่งจากบ่อโทหนึ่งไปที่ แปลงสิบสามไร่นะครับระยะทางก็ใกล้เคียงกันเลย ตอนที่ขุดอยู่สายหนึ่งนะครับ สมัยนั้น ไปวิ่งไปแปลงสิบสามไร่ก็ระยะทาง น่าจะเท่าๆกันนะครับไปกลับประมาณหกกิโล เห็นนวีบอกว่า เท ให้กับ ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เทตรงนั้นแล้วก็มาเอาบินมาเอาตั๋วนะ อย่างน้อยๆได้สักสิบเที่ยวก็ได้พันหนึ่งแล้ว ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ เพราะว่าน้ำมันเราไม่ได้เติมน้ำมันตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่เกี่ยวข้าว <laughs> น้ำมันตั้งเติมรถเกี่ยวตั้งแต่เกี่ยวนั่นนะ อันนี้สี่แยกอันตรายครับตัวนี้ อันตรายแห้ง นี่ครับแล้วก็เลี้ยวเขานี่ละ เฮ้ย ไม่ยังล่ะ คือหลายแต่รถ โอ้ย ขออนุญาตเว้าทั้งไทยทั้งลาวผสมกันไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อย่าว่ากันเด้อ โอ้มือนี้วันพ่อ วันนี้วันพ่อนะครับใครที่ยังมีพ่ออยู่ก็ ขอให้ อ่า ดูแลพ่อแล้วก็รักษา ความดีความงามกับพ่อไว้ให้ดีครับ คนที่มียังพอยังยังมีชีวิตอยู่นะครับส่วน คนที่พอบ่มีชีวิตแล้วก็ เฮาก็ ทำความดีเฮาก็เป็นพ่อที่ดีนะครับเนาะ พ่อแท้ๆผมก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับจากอุบัติเหตุนะครับผมส่วน ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็น พ่อคนที่เลี้ยงผมมานะครับก็คือ พ่อน่ะพ่อเลี้ยงแหละแต่ว่าแกดีกับผมมากนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าแกก็เลิกลากับแม่ผมไปแล้ว ก็เข้ามาเรื่อยๆร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ตรงไหนวะ วัสดุก่อสร้างอยู่ขวามือ หม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ เป็นว่าร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ขวามือ แล้วก็มันสิมีหม่องเทอยู่ใกล้ๆกันครับ เฮาอะค่อยๆไปแล้วกัน นะครับ ตำรวจหลายขนาดเลย โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนเข้าให้แล้ว <laughs> โอ้ แคปชั่นหน่อยแคปชั่นหน่อยแชะแชะ นี่นะครับคือ สมัยโลกโซเชียลเนาะ สมัยโลกโซเชียล เป็นเรื่อง อ่าของวิวัฒนาการสมัยใหม่ครับ เฮ็ดหยังก็ต้องมีการเช็คอินชักภาพ <laughs> เอ้ยเนาะ วันนี้เราก็ มาแบบ สั่นๆนะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับโอ้เทรลเลอร์จอดอยู่ตรงนี้มาทำอะไรเนาะเทรลเลอร์ทีมงานไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นรถเอ่อของ เอ่อ เสี่ยถานะเจ้าถาก็ สิ้นชีพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับเขาบอกว่า ร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่ตรงนี้ แล้วที่เทดินอยู่ตรงไหน ก็มองให้มองให้มองให้มองขวามือไว้ เลยร้านวัสดุก่อสร้างไป มีที่ให้เทดิน เดี๋ยวนะ มองได้ล่ะพี่น้อง ผมโมโหครับเดี๋ยวผมลงไปถามเพิ่นเมืองก่อนเด้อ โอ้ แล้วก็จอดดึงเบรกมือนะครับทุกครั้งโอ้ทีมงานไหนเนี่ยมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ มีรถมา ผมไม่รู้ว่าเทตรงไหนนะเดี๋ยวผมต้องลงไปถามเขาก่อนนะครับ โอ้ ทีมงานไหนเนาะนี่ สอเจริญศรี ไปแล้วครับ ไม่รู้ไปลอกที่ไหนนะ มีร้อยสิบห้านะครับ กับ ตามมาหนึ่งคันสองคัน มีร้อยสิบห้าตามมาสองคัน <laughs> อ่ะส่วนมากก็เขาบ้านนอกเราก็จะมีแต่คนแก่ขับนะครับ วัยรุ่นไม่ค่อยจะเยอะหรอกถ้าเป็นเป็นเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นโซนในเมืองมากกว่า เดี๋ยวผมไปถามเขาก่อนว่า เทตรงไหน ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเทตรงไหนเขาบอกให้เทตรงขวามือ เทฝั่งขวามือ แล้วก็มาเอาบินที่ร้านวัสดุก่อสร้าง อ่า เพิ่นเทหมองใดกันล่ะครับ เทดินไหม ในนี่บ่เข้าไปในนี่บ่
รถคันว่าหันบ่อ้าย
นี่ละนี่ขั้นนี่ละไอ้ซุ่มหมูเพิ่นมานะ พอดีมารุ่นหมูกันเลยบ่ฮู้โอ้เข้าไปเทใส่ในพุ่นเล่นบ่
จ้า
โอ้
ผ้าแดงเลย
ห้อยหม่องเพิ่นเทไว้แล้วเนาะ โอ้ครับ นี่ได้ตั๋วมาแล้วครับ ไม่รู้ครับลงมาถามน้องเขาก่อน ฮะ เดี๋ยวเราก็ เข้าไปเทดินครับ รู้สึกว่าไฟท้ายเจ้าอินดี้เนี่ย ไฟเลี้ยวผมตีไม่เท่ากันใช่ไหม มันตีคนละครั้งหรือเปล่า ต้องดูในกล้องนะครับ <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าไงตีไม่เท่ากัน ไป โอ้ตามมาแล้วเสียวิตามมาแล้ว ก็ได้ตั๋วมาแล้วครับหนึ่งตั๋ว เอ๊ะไว้ไหนดีวะเดี๋ยวจะหายเออ อ๋อนู่นครับ ทีที โอ้ฟุบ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  สับสองก่อน เห็นละเห็นที่เทละ อืม ถมที่นาครับทำ อ่าร้านวัสดุก่อสร้างนะ อู้ลูกลังทั้งนั้นเลยนะที่เขาเอามาถมเนี่ย เป็น ดินลูกลังครับอู้อย่างเงี้ยแน่นปักเลยแหละ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเทกันแบบไหนด้วยนะนี่ โอ้ยโอ้ย เราไม่รู้เลยว่าเขาเทกันแบบไหน เอาง่ายๆเราเทตรงนี้แล้วกันเทหลุมนี่แหละ ตรงไหนที่มันไม่เสมอเราก็เทนี่แหละ บ่หูเด้อ <laughs> ข่อยบ่หูเด้อ เขาเขาบอกว่าห้าสิบเที่ยว ตอนนี้มาแล้วครับตามกันมาแล้ว ไปเราเข้าไปบ่อครับ ไปดูสถานการณ์การลงบ่อกันปะ อ่ะตอนนี้ก็ กลับเข้ามาถึงบ่อดินนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะ ทางเข้าสวนยางพารา เซียลี ทีมงานลีถังจงเจริญ ฮึบฮึบโอ้โหผมเลี้ยวแคบ ผมเกือบล่อเสาประตูแล้ว ตีโค้งแคบไปหน่อยครับ ขับ ขับแต่รถกระบะ ลืมไปเลยว่าตัวเองขับรถใหญ่ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางพารา นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ของอำเภอบุญทริกนะครับผม ห่างจากบ้าน ลูกจานออสประมาณสักยี่สิบกิโลนะ ระหว่างตรงนี้ไปถึงบ้านลูกจานออส หรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ คร่าวๆคร่าวๆ นู่นครับเสียหลีเดินอยู่นู่น น่าจะ มาช่วยทำปั๊มคลัตช์ให้ตาแถว โอ้ย กันชนหน้าผมไปเกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย เกี่ยวกองดินหรือเปล่า เกี่ยวกองดินตอนถอยอ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาดินเสียลีเมื่อกี้นี่กว่าจะขึ้นได้ครับตรงนี้ เที่ยวแรกนี่ก็โหดันตั้งสามรอบ เพราะเรา นึกว่าดินมันแน่นนะครับ ที่ไหนได้ มันเป็นแบบเป็นบักอยู่อะ ดันขึ้นตั้งโห นี่แมคโครเสรีมาทำให้ใหม่ <laughs> สงสัยได้ดันตุดนวิแน่เลยเนี่ย โซนนี้โซนลูกลังนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะเอาลูกลังกลับด้วย อ่า แมคโครโอ้จะโอ้จะโอ้จะยึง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  ไปเกียร์สอง ไม่ไปเลยเกียร์สอง พอหยุด ไปนานๆนี่พอมาขับนี่มันก็เป็นตะกุกตะกักนะขับรถดัมเนี่ย แต่แถวเดินมาแล้ว อืม มันจะไปออกคำสั่งเขาเด้ เขาสิให้หัวเอาเด้ <laughs> สี่สี่ออกเขาก็ ให้เอาเด้ โอ้หน้าดินงามขนาดเนาะ ซื้อเอาแล้วบ่นี่ มองนี่ซื้อเอาเล่นบ่เพราะว่าเห็นปักหัวไหม โอ้เพิ่นขายให้เลย หลายบันได
ไร่ละแสนสองสามไร่
โอ้ พอใหญ่เราเสือเมื่อละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มือนี้ สองเที่ยวแล้ว